สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้ว่าพี่ช้างก็เอาวิ่งบนหรือเด่นบนมาฝากท่านผู้ชมนะคะ ก็จะมีอยู่3สูตรจะวิ่ง เราก็เอามาเทียบชนกันว่า สูตรไหนที่ชนมากที่สุดนะคะท่านผู้ชมนะขอฝากอ่านคำเตือนสักนิดนะคะโปรดใช้วิจารณญาณเป็นการรับชมคลิปวิดีโอนี้นะคะทำขึ้นมาเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ ก็หาว่าสูตรของเรายังเดินดีก็เราก็ถกกันนะคะ เราก็คำนวณตามสูตรเท่านั้นนะคะ มา คำนวณกันเลยค่ะ สูตรนี้ก็ยังไม่เคยลงให้ท่านผู้ชมนะคะ มาคำนวณสูตรแรกเลยนะคะนี่จะเป็นหลักแสนหลัก พันนะคะหลักหมื่นนะคะหลักแสนบวกกัน2ครั้งก็เป็น6นะบวก2ก็เป็น8นะคะท่านผู้ชมเอา8มาวางก่อนค่ะ8 9 0 1 2อย่างนี้นะคะเพิ่มไป5แต้ม แบบนี้นะคะ แล้วก็จากอันนี้บวกกัน2ครั้งก็เป็น8บวก4ก็เป็น12นะคะเอา2มาวางค่ะ2แล้วก็7นะคะ ตัวที่ชนกันคือเลข2ค่ะ อย่างนี้วิ่งได้ไหมคะ เนาะ บางท่านก็ถามว่ามาจริงไหมอ่ะ พี่ช้างตอบไม่ได้หรอกค่ะ สูตรเราเข้าก็ยังเข้าอยู่นะคะ ไม่มีใครรู้นะคะ ก็คำนวณให้เห็นอยู่นะคะว่าเอาหลักใดมาบวกหลักใด นะ มาต่อไปค่ะ ก็จะเป็น4บวก2ก็เป็น6นะคะ เอา6มาวางค่ะ6 7 8 9 0นะคะ จากตัวนี้5 5บวก6ก็เป็น6ใช่ไหมคะ ก็เอา6มาวาง6แล้วก็1ค่ะ ชนกันที่เลข6นี้นะคะ ถ้าเรายังตามสูตรทันเราก็ถูกกันนะคะท่านผู้ชมนะ บางทีเรา หา ถ้าเราหาเจอเขาไวๆ ไวกว่านี้เราก็แบบว่าถูกมานานมากแล้วนะเราก็เพิ่งมาเจอนี่ค่ะ เพิ่งมาหาเจอเนาะ ก็เข้าที่หลักหน่วยนี้นะคะ วันพุธนี้พี่ช้างก็อาจจะไม่ได้ลงให้ท่านผู้ชมนะ วันพุธนี้ก็ขอพักผ่อน ฟังข่าวดีสักหน่อยนะคะ ขอพักผ่อนนะคะ ก็จะรอฟังข่าวดีนะคะ ขนาดพี่ช้างไม่ค่อยลงสูตรเยอะนะ บางท่านก็บอกว่าลงเยอะ บางท่านก็อยากจะรอดูว่าทำไมพี่ช้างยังไม่ลง ทำไมยังไม่ลง ทำไมไม่ลงนะ เป็นแบบนี้นะ บางท่านก็บอกว่าเยอะเกินไป บางท่านก็บอกว่าทำไมไม่ลงนะ มันเป็นแบบนี้ท่านผู้ชม เจ้าอื่นนี่ลงเยอะกว่าพี่ช้างเยอะแยะเลยนะคะ มา 9 9ก็เป็น8นะ8บวก3ก็เป็น11นะคะ เอา1มาวางค่ะ เอา1 2 3 4 5นะคะ ก็เป็น1นะคะ 1 6นะคะ เห็นไหมคะ ก็เข้าที่เลข1นี้นะ ความจริงเขาเข้าก่อนหน้านั้นนะ ที่พี่ช้างคำนวณดูนี่ เขาเข้าก่อนหน้านั้น แต่ว่าพี่ช้างก็ไม่อยากให้คลิปยาว ก็เลยเอามาสั้นๆนี้นะคะ จะมีอยู่อีกสูตรอีกอย่างหนึ่งนะคะคำนวณเอาเครื่องคิดเลขคำนวณค่ะ เดี๋ยวจะให้ท่านผู้ชมดูถ้าหากว่าชอบก็เอานะคะ งวดแล้วก็ไม่ได้ลงนะ จะมาลงให้งวดนี้นะคะ มาดูงวดต่อไปกันค่ะ ว่าจะออกตัวไหนเนาะ 4 4ก็เป็น4บวก4ก็เป็น8นะคะ เอา8มาวางค่ะ 8 9 0 1 2นะคะ ตัวนี้ ก็บวกนี้ก็เป็น0นะท่านผู้ชม 0แล้วก็5ค่ะ ยังมี0อยู่นะคะท่านผู้ชมยังมี0อยู่โอ้ย ยังมี0อยู่เลย เดี๋ยวจะให้ดู ในสูตรที่ชนกันนั้นก็มี0นะคะท่านผู้ชม หากว่าท่านใดเชื่อก็เอานะคะ นี่ก็คำนวณตามสูตรเท่านั้นนะคะ ถ้าว่าท่านผู้ชมวิ่งต้องวิ่งบนวิ่งล่างไปเลยนะคะงวดที่แล้วอย่างที่พี่ช้างเอาลงให้ แต่พี่ช้างบอกให้วิ่งแค่บนนะ บางท่านก็อาจจะวิ่งบนวิ่งล่างอยู่นะคะ แต่พี่ช้างก็ไปบอกว่าวิ่งบนนะมันเป็นแบบนั้นนะคะ เดี๋ยวเอาให้ดูค่ะ สูตรอันนี้ค่ะ สูตรนี้เคยเห็นไหมคะ นี่ท่านผู้ชมน่าจะเคยเห็นแล้วนะคะ นี่ก็ชนกันที่ เลข0นะ นี่ตามสูตรนะท่านผู้ชมนะตามสูตรนะคะ ชนกันที่เลข0เพราะฉะนั้น หาว่าท่านชอบก็เอานะคะ เน้นที่เลข0นะคะ แล้วก็จะมีอีกสูตรหนึ่งนะคะอีกสูตรหนึ่งที่พี่ช้างจะลงให้ มันก็ เท่ากับว่าเหมือน2ตัวบนโต๊ดก็แล้วกันนะคะ หากว่ามาอีก1ตัวก็จะเป็นโต๊ดเลยนะคะ อ่ะโอเค ขอให้ท่านจงเฮงๆและถูกกันทั่วหน้าทุกท่านทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ